เผยข้อมูล Huawei P ห้าสิบ series ใช้ชิป Kirin เก้าพัน พร้อมจอโค้ง Waterfall มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และกล้อง Leica ซูมได้ สองร้อย เท่า เผยข้อมูล Huawei P ห้าสิบ series ใช้ชิป Kirin เก้าพัน พร้อมจอโค้ง Waterfall มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และกล้อง Leica ซูมได้ สองร้อย เท่า ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ อย่าง Huawei P ห้าสิบ series ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ ซึ่งข้อมูลนี้มาจากโพสต์ของชางการดิจิตอลคิงบนไวโบ ซึ่งเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือรายหนึ่งครับ โดยได้เผยว่าสมาร์ทโฟน Huawei P ห้าสิบ series จะใช้ระบบการถ่ายภาพแบบใหม่ที่มีฟีเจอร์หลากหลายมากขึ้นครับ โดยจะใช้กล้องจาก Leica เหมือนเดิมครับ แต่ซูมได้มากถึง สองร้อย เท่า และมีโมดูลกล้องจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้ยังมีการเผยว่า Huawei P ห้าสิบ series มีดีไซน์คล้ายกับรุ่นก่อน โดยแหล่งข่าวอย่าง OnLeak ได้โพสต์บน Twitter เกี่ยวกับ Huawei พี ห้าสิบ Pro ว่าจะมีหน้าจอขอบโค้งแบบ Waterfall ขนาด หกจุดหก นิ้ว พร้อมรูกล้องหน้าแบบ Punch Hole Camera อยู่ที่ตรงกลาง ส่วนตัวเครื่องมีความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มิลลิเมตร กว้าง เจ็ดสิบสาม มิลลิเมตร และมีความหนา แปด มิลลิเมตรครับ เท่ากับรุ่น Huawei พี สามสิบ Pro ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว เหมือนใน Huawei Mate สี่สิบ แต่ Huawei พี ห้าสิบ Series อาจจะมาพร้อมกับกล้องแบบใหม่ และกล้อง Ultra Wide Angle สมาร์ทโฟน Huawei พี ห้าสิบ Series อาจมีทั้งหมด สาม รุ่นคือ พี ห้าสิบ พี ห้าสิบ Pro และ พี ห้าสิบ Pro Plus โดยแต่ละรุ่นมีขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสอง นิ้ว หกจุดหก นิ้ว และ หกจุดแปด นิ้วครับ ส่วนสเปคอื่นมีรายงานว่าจะใช้ชิปเซ็ต Kirin เก้าพัน และมีหน้าจอที่รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ ส่วนรุ่น พี ห้าสิบ Pro Plus มีความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว ห้าสิบ วัตต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย อี เอ็ม ยู ไอ สิบเอ็ด ครับ ส่วนข้อมูลที่เหลือเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ